สมเด็จพระเจ้าอยู่หัว พระราชทาน โครงการจิตอาสา เราทำดีด้วยหัวใจ แก่พระสงฆ์นิกร เพื่อเป็นการรวบรวม ความสมัครสมานสามัคคีของคนไทยทุกคน ในการทำกิจกรรม สาธารณประโยชน์ เพื่อพัฒนาพื้นที่ในชุมชน ให้มีความเจริญ เพื่อให้เกิดประโยชน์อย่างถาวร ด้วยทรงห่วงใย และคำนึงถึงความอยู่ดีมีสุขของพระสงฆ์นิกรเป็นสำคัญ ทรงมีพระปณิธานแน่วแน่ ที่จะทำให้ประเทศชาติมั่นคง และประชาชนมีชีวิตความเป็นอยู่ที่ดีขึ้น ด้วยทรงมีพระประสงค์ที่จะรักษาสืบทอดต่อยอด โครงการอันเนื่องมาจากพระราชดำริ และแนวทางพระราชดำริต่างๆ ในการบำบัดทุกข์บำรุงสุข ให้พสกนิกร และพัฒนาประเทศให้มีความเจริญก้าวหน้า กิจกรรมจิตอาสาพระราชทาน แบ่งออกเป็นสามประเภทได้แก่ จิตอาสาพัฒนา เช่น การทำความสะอาดแม่น้ำลำคลอง จิตอาสาภัยพิบัติ ช่วยเหลือผู้ประสบอุทกภัย และอัคคีภัย รวมทั้งจิตอาสาเฉพาะกิจ ข้อมูลทั่วไปของหมู่บ้านแม่เลียบ ประวัติความเป็นมาของหมู่บ้านโดยสังเขป บ้านแม่เลียบ หมู่สอง ตำบลโชคชัย อำเภอดอยหลวง จังหวัดเชียงราย ได้เริ่มก่อตั้งเมื่อปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยห้าสิบสาม โดยการนำของพ่อขุนเต้าหนัก เป็นผู้นำชาวบ้านจากอำเภอลี้ จังหวัดลำพูน มาตั้งหลักปักฐาน โดยยึดอาชีพหลักด้วยการทำไร่ทำนา เดิมบ้านแม่เลียบอยู่ในเขตการปกครองของตำบลปงน้อย อำเภอแม่จัน ต่อมาปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสามสิบเก้า จังหวัดเชียงรายได้ตั้งกิ่งอำเภอดอยหลวง แยกออกจากอำเภอแม่จัน จึงได้ชื่อว่าบ้านแม่เลียบหมู่สอง ตำบลโชคชัย อำเภอดอยหลวง จังหวัดเชียงราย นับแต่นั้นจนถึงปัจจุบัน มีจำนวนประชากรทั้งสิ้น แปดร้อยเก้าสิบสี่ คน แยกเป็นชาย สี่ร้อยห้าสิบเก้า คน หญิง สี่ร้อยสามสิบห้า คน มี สี่ร้อยสิบเอ็ด ครัวเรือน มีอาชีพทำนาและทำสวนยางพารา วิสัยทัศน์ของหมู่บ้าน ภายในปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ถึงพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหก บ้านแม่เลียบเป็นหมู่บ้านเศรษฐกิจพอเพียง อนุรักษ์ทรัพยากรป่าไม้ ปลอดยาเสพติด สมานฉันท์ เอกลักษณ์ของหมู่บ้าน รู้รักสามัคคีพึ่งพาตนเองได้ อัตลักษณ์ของหมู่บ้าน หมู่บ้านพอเพียง บ้านแม่เลียบได้นำแนวทางในการปฏิบัติไปขยายผลสู่ชุมชน โดยจัดกิจกรรมการอบรมให้ความรู้กับจิตอาสา ในวันที่ ยี่สิบ พฤษภาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ณ วัดบ้านแม่เลียบ และหมู่บ้านบ้านแม่เลียบ ได้สร้างนวัตกรรม เครื่องบีบอัดขยะด้วยมือ จำนวน สอง เครื่อง และมอบให้โรงเรียนอนุบาลโชคชัย หนึ่ง เครื่อง นำไปใช้ในการบริหารจัดการขยะในชุมชน หนึ่ง เครื่อง และมีภูมิปัญญาท้องถิ่นในการนำแหย่งมาใช้ในการสานเสื่อแหย่ง และภูมิปัญญาการปลูกฝ้ายและย้อมสี การทอผ้าพื้นเมืองเป็นผลิตภัณฑ์ของชุมชน ผลการดำเนินงานที่เป็นประจักษ์ด้านทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม ป่าชุมชน บ้านแม่เลียบมีกิจกรรมการปลูกป่าเปียก เป็นกำแพงไฟป่าจากแนวกล้วย มีกิจกรรมการบวชป่าชุมชน และกิจกรรมทำแนวกันไฟป่า เฝ้าระวังไฟป่า และจิตอาสาดับไฟป่า ด้านอ่างเก็บน้ำ มีการปล่อยปลาลงในแหล่งน้ำ ด้านการบริหารจัดการขยะในชุมชน มีจิตอาสาเก็บขยะตามข้างถนน และการคัดแยกขยะของชุมชน รวมถึงการรณรงค์คัดแยกขยะในครัวเรือน มีกิจกรรมจิตอาสาทำความสะอาดวัด ถนน และลำน้ำของชุมชนบ้านแม่เลียบ มีการส่งเสริมการอ่าน โดยมีจิตอาสาส่งเสริมการอ่านในชุมชน และส่งเสริมให้เยาวชนเกิดจิตอาสาบริการ ช่วยงานสาธารณประโยชน์ กิจกรรมที่ส่งเสริมให้ประชาชนได้รับความรู้ ความเข้าใจ มีจิตสาธารณะ หมู่บ้านแม่เลียบ ได้ดำเนินโครงการพัฒนาหมู่บ้านเศรษฐกิจพอเพียง มั่นคง มั่งคั่ง ยั่งยืน เฉลิมพระเกียรติเนื่องในโอกาสมหามงคล พระราชพิธีบรมราชาภิเษก รัชกาลที่สิบ เปิดโครงการปลูกต้นรวงผึ้ง โดยนายณรงค์พลคิดอ่าน นายอำเภอดอยหลวง และบ้านแม่เลียบได้ดำเนินกิจกรรมโครงการจิตอาสาหน่วยพระราชทานและประชาชนจิตอาสาเราทำดี เพื่อชาติศาสน์กษัตริย์ ในวันที่ สิบห้า พฤษภาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสอง โดยการทำความสะอาดวัดและข้างถนน และเมื่อวันที่ สิบสาม ตุลาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสอง ได้ดำเนินการโครงการจิตอาสาพระราชทานและประชาชนจิตอาสาทำความสะอาดลำน้ำแม่บง เนื่องในวันสวรรคตของพระบาทสมเด็จพระมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราช บรมนาถบพิตร หมู่บ้านแม่เลียบมีการนำโครงการอันเนื่องมาจากพระราชดำริ มาจัดกิจกรรมเพื่อส่งเสริมให้ชุมชน สร้างสัมมาชีพเป็นรูปธรรม และสามารถต่อยอดได้โดยการทำสวนเศรษฐกิจพอเพียง การทำฟาร์มเห็ด การทำฟาร์มปูนา การสร้างป่าสามอย่างประโยชน์สี่อย่าง เพื่อเป็นต้นแบบแห่งการพึ่งพาตนเองได้ อย่างมั่นคง มั่งคั่ง ยั่งยืน งานด้านจิตอาสา บ้านแม่เลียบ ได้ต้อนรับคณะศึกษาดูงาน จากกศน.ตำบลจอมสวรรค์ อำเภอแม่จัน ศึกษาดูงานด้านการบริหารจัดการขยะในชุมชน และหมู่บ้านแม่เลียบ มีการทำกิจกรรมจิตอาสาอย่างต่อเนื่อง หมู่บ้านแม่เลียบ ได้รับรางวัล รางวัลรองชนะเลิศอันดับสอง ชุมชนจิตอาสาดีเด่นระดับจังหวัด กิจกรรมขยายผลโครงการจิตอาสาของสำนักงานกศน.จังหวัดเชียงราย ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ รางวัลรองชนะเลิศ อันดับสอง การประกวดผู้นำชุมชนจิตอาสาดีเด่น ระดับจังหวัด กิจกรรมขยายผล โครงการจิตอาสา ของสำนักงานกศน.จังหวัดเชียงราย ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ รางวัลผู้ใหญ่บ้านยอดเยี่ยมประจำปี พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบห้า รางวัลชนะเลิศ หมู่บ้านต้นแบบประชาธิปไตยดีเด่น ประจำปี พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสอง รางวัลชนะเลิศระดับจังหวัด หมู่บ้านดีเด่น บ้านสวยเมืองสุขประจำปี พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสอง รางวัลชนะเลิศอันดับสอง หมู่บ้านเศรษฐกิจพอเพียง อยู่เย็นเป็นสุข จังหวัดเชียงราย ประจำปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด บ้านแม่เลียบ มีการเผยแพร่ผลงานผ่านช่องทาง เฟซบุ๊ก ชื่อ บ้านแม่เลียบตำบลโชคชัย และแม่เลียบหมู่บ้านแห่งนวัตกรรมล้านนา ผ่านช่องทาง ยูทูบ ศูนย์เรียนรู้หมู่บ้านต้นแบบปลอดการเผาเป็นต้น หมู่บ้านแม่เลียบ ขอขอบคุณคณะกรรมการประเมินชุมชนจิตอาสา ที่ได้ให้ความอนุเคราะห์ ชมคลิปวิดีโอ และให้โอกาสแก่ชุมชนบ้านแม่เลียบ ถ้าสถานการณ์โควิด สิบเก้า ในบ้านแม่เลียบดีขึ้น ทางชุมชนยินดีต้อนรับทุกท่าน
พร้อมเสียสละจิตอาสาเราภาคภูมิใจ พร้อมที่จะให้โดยไม่หวังสิ่งใดตอบแทน ทำด้วยสองมือและจิตใจยิ่งใหญ่สุดแสนน้ำใจไม่เคยขาดแคลนเราจิตอาสา